สวัสดีครับ FC ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ วันนี้ก็ นะมีสินค้าลงใหม่1คันรถ6ล้อ ท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมดูได้ครับ มีโครงเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วก็เครื่อง หลากหลาย สยามโซนูนสยาม FCD นะฮะมาแล้ว ใครสั่งไว้ นะเครื่องนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ลงใกล้จะเสร็จละ ความรอยางนะฮะใครจะหาดูรอยางก็เข้ามาเลือกชมได้ สยามนะครับนี่เกียร์กลางครับ ใครถามสยามเกียร์กลาง FCD นะครับมีมา1ตัวนะฮะ ครับดูสภาพเอา เกียร์กลางนะครับสภาพสวยเลยล่ะ แล้วก็สยามตัวนูน นี่ครับ เข้ามาเลือกชมดูได้สยามตัวแรก นะครับ นี่ สยามตัวนูนนะครับ สวยๆเลย10,000 กว่าบาทครับ 13,000 14,000นะครับ หลากหลายราคา เครื่องนะฮะตระกูลไดเรกครับตอนนี้มีเข้าเยอะไม่ว่า140ไดเรก110ไดเรกนะฮะ ใครกำลังมองหาตระกูลไดเรก นะครับนี่สีส้มๆนะฮะทั้งนั้นเลย แต่ตัวธรรมดาเราก็มีนะฮะ110ตัวธรรมดา
เนี่ยไว้เข้าสยามไหมเหรอ ตัวนี้มันเอี่ยม
นะครับนี่ สวยๆเลย เครื่องเยอะแยะมากมายนะครับเยอะมาก นะพี่น้องท่านใด กำลังมองหาเครื่องไว้ดึงน้ำนะฮะ เข้าไร่เข้านานะฮะนี่ นะครับโครงเราบิ้วใหม่แล้วก็ทั้งมีทั้งไม่บิ้วก็สวยเหมือนกัน ครับ ท่านใด กำลังมองหาอยู่ก็ เข้ามาเลือกชมนะฮะเข้ามาคุยกันหน้าร้านนะครับ ง่ายดี นี่ครับ140 155นะครับนี่110ไดเรก120เยอะแยะหมดครับ นะครับนี่155นะฮะ นี่140 120 140นะครับ มีเยอะเลย เครื่อง95 110 80นะฮะ ก็พี่น้องท่านใดกำลังมองหาอยู่ก็ โทรกันมาได้นี่ ล้อซิ่งนะฮะนี่ ล้อเดฟ แล้วก็บางโคน TTK นะครับชุดแต่งก็มีนะฮะมีครบวงจร ใครกำลังมองหาอยู่ก็เข้ามาเลือกชม ปักหมุดมาง่ายๆกับร้านเขียวเจริญยนต์คอมพิวไก่นะครับปักหมุดมา อะไรนะพี่ ของใหม่ใช่ไหม ใหม่ 5,500 คู่หนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ